สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวตายายขอนำเสนอเมนูต้มยำปลาค่ะ
ต้ม
ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วใส่สมุนไพรนะคะ
มี
หอมกระเทียมพริกตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศ แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ พอน้ำเดือดร้อนดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวปลาลงไปเลยจ้า ก่อนจะใส่เนื้อปลาก็ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ เพื่อจะไม่ให้เกิดความคาวเกิดขึ้นค่ะ พอเดือดไปได้สักพักคุณยายจะเติมคนอลงไปหนึ่งช้อนนะคะ ช้อนชานะคะ แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ ดูว่าพอปลาสุกดีแล้ว คุณยายก็จะกลับด้านค่ะ เพื่อให้เนื้อปลาสุกทั่วกันนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ต้องคนเยอะนะคะ เดี๋ยวปลามันจะคาวค่ะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือปลามันใกล้จะสุกแล้วนะคะ คุณยายก็เลยคนสักหน่อยค่ะ ถ้าไม่คนมันจะสุกไม่ไม่ทั่วกันเนาะเพื่อนๆ คุณยายก็จะชิมรสค่ะว่าจะใส่อะไรเพิ่มลงไปอีก เช่นเดิมค่ะ คุณยายชอบสามรสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มค่ะ ช่วงนี้ก็จะชิมไปด้วยคนไปด้วยนิดนึงนะคะ ถ้าอยากให้เปรี้ยวก็เติมมะนาวลงไปจ้า อันนี้คุณยายไม่พอเปรี้ยวนะ ใส่มะนาวลงไปเพิ่มอีกดูสิ คุณยายทานเปรี้ยวมากนะคะเพื่อนๆ ต้มยำต้มแซ่บมันต้องเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดถูกไหมคะ พอได้รสชาติที่พอใจแล้วก็ใส่โรยผักชีโรยหน้าเลยค่ะ เพื่อความหอมและอร่อยนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงคะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย ต้มยำปลาของครัวตายายสายแซ่บจ้า ทำง่ายๆในสไตล์สองตายายสายแซ่บค่ะ วันนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะ คุณยายจะเตรียมพร้อมไปเสิร์ฟตาแดงแล้วนะคะเพื่อนๆ ตาแดงรอทานแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำทานดูนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ คุณยายมีวิธีทำแล้วก็ทำให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ต้องลองไปจัดด่วนๆเลยจ้า ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ ก็เลยพากันเอ่อต้มซุปดื่มค่ะ สดร้อนๆนี่คือชื่นใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าอากาศเริ่มเย็นนิดนึงเนี่ย ถ้าเรากินเกี่ยวกับพวกของทอดมันจะทำให้เราหนืดคอค่ะ หน้าหนาวตายายจะพากันทานซุปหรือพวกก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะ สมุนไพรต่างๆของบ้านเรานี่ก็ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสรรพคุณสมุนไพรบ้านเรามาก็เยอะแล้วแล้วก็มาทานด้วยกันกับเราสองตายายค่ะ
บรรยาย แล้ว